ไปป้าลุง พ้อกับช่องน้องมินนี่
คือไว้ไกลแต่ลุงพี่น้อยเฮ็ดหยัง
เจ้ามาถ่ายข่อยเฮ็ดหยังเนี่ย ถ่ายข่อยกินข้าวนี่ บ่ คือบ่ถือเอารถกล้องมา
จับมาติเลย แล้วก็กินนำลุงบ่ มากินซะ
เออ กินหยังกินหน่อย
เจ้ามาถ่ายข่อยหยังนี่
กินหยังนี่
ขนมครกกินไหม อ้าว อยากให้ซีมเบิ่งเลย
เคยกินเหรอ
สบายดีท่านผู้ชม หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว แจ่วมันของมันเนี่ย ไม่ใช่จิหล่อจะนำมาใส่นะแม่ เด้ จิหล่ออยู่หั่นน่ะ ไปเทมาเบิ่งดู
บ่าวมีบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้จน 5 โมงแลง
เอาถ้วยไปหน่อยมาก่อนดู
ไม่ละร้อย อันนี้เจ้านี่ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
อยากกินนะ
ให้เขาไปจับเดี๋ยวมันฮ้อนนะ
ตัวไหนมันตัวใหญ่ฮ้อนนะ
ตัวแรกก็ฮ้อนเหมือนกันนะ ก็ฮ้อนไป
กินบ่
นั่งดีๆ คันอยากนะ
กินไหม
ฮ้อนในการกินมันฮ้อนเนี่ย
น่องไก่ กินไหม กินยัง ผู้ใส่หัวฮะ
กินเรื่อยๆ จังใส่ลูกฮวก ลูกอ๊อด
ใส่ฮวกขวดยี่ห้อ
อ่ะ เจ้าท่าอยู่ สบายดีพี่น้อง สบายดีเนาะคือเงียงแต่ป้าลุงบ่สลบเป็ดเนาะ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆเฮ็ดหยังอันนี้ เออ ลูกฮวกพี่น้องหรือว่าลูกออสเนาะเฮากำลังใส่ลูกฮวก ไปสอนมา สิเอามา หมกกินหรือว่า ขั่วก็บ่ฮู้ ตัวน้อยนี่ติมันสิกินได้อยู่บ่ตัวน้อยนี่
ห้อยมาจะแซนน่ะ
เอาก็แต่เฮาไปสอนนำกันนั่นแหล้ว
มันก็หลายเห็น
ฮวกกบพี่น้องเนาะ ได้ฮวกกบมาบ่หลายปานใด แต่ว่าฮวกเขียดน้อยนะโอ้ย หลายอีหลีหลอ นี่แล้วก็เขียดจะหน้ากบก็มีหอยก็มี
ไม่ใช่ก้นน่ะ
นี่เด้จะว่าอีหยังซะ
จักโต
ตัวเดียว แมงตับเต่าก็มี
แมงตะ
นี่เม่นยังนี่ ส่องมาดู
ปู
สองไปปูในถุงนี่ได้ลอย
นะ
ในถุงนี่ให้ป้าลุงเบิ่ง
เออใช่ใช่
เมื่อไหร่จังเอานะ
กิโล
กิโลพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวที่ก่อน เอาดีๆเด้อป้าลุงตีลังกาเด้อ
โอ้ยเหมือนจับเด้
น่ะนะ กิโลถุงเท่าไหร่กี่หน่อยนะ
เออ20,000
20,000แล้วนี่นะ ป้าพี่น้องนี่
10 โต10เออ30โต10,000อันนี้ 60โต
สาม เออ
20,000
60 โต 20,000 ตัวละบาทเนาะ ตัวละบาท
30โต30 บาทเออตัวละบาทเพราะ
เออ ตัวละบาทแล้วอ่ะ
ตกตัวละบาท
เออตัวละบาท ตัวแพงอะไรพี่น้องนี่ตัวละบาท กิโล แต่ว่ามันตัวใหญ่อีหลีเนาะมันสิโป่งปีกเลย มือกล้องเฮาคือเงียบแท้ คือบ่เว้าบ่จา
บ่อยากว่าโอ้
เป็นหยังคือบ่อยากเว้า มาเล่นการ์ตูนคือเว้าผู้เดียวอยู่ สิเฮ็ดอะไรกินลอยกบนี่
ตั้ม
ไผสิต้มให้น่ะ
ปลาดำมีเสียง
อยู่ไสปะดำ นี่สิได้กินบ่ซั่นป้าบ่ขึ้นมา ป้าดำสิขึ้นมาอยู่ บ่
อยากขึ้นแต่ตอนนี้
ขึ้นแต่ตอนแลง
โอ้ยเหงื่อแตกเนี่ย
เตะ เป็นหยังคือเหงื่อเตะ กับข้าวมื้อแลงพี่น้องแต่อันนี้นะ
กินหน่อยกินหน่อย
สิอันเอามากินบ่หรือเอามาใส่บาตรนี่จิหน่อย จิหล่อนี่
เอามากิน
อยากกินหมากกันนะเรียกพอชิน
อยากกินกับไผกินเราจังกิน
แต่มันเหงื่อแตกเลย
เหงื่อแตกแน่ได้ฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้
นั่น
ข่อยคือบ่ฮ้อนจะลอย ข่อยคือบ่มีเหงื่อ
นี่แหละ
มีบ่
โอ้ย
เป็นอะไรผักเบิ่งผักส้มนี่เด้อพี่น้องส่องน้องมินนี่เนาะว่านนี่ก็บ่ได้ลงจักคลิปเลย มื้อนี้เราก็สิได้ถ่ายคลิปฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ช่องลูกสาว น้องมินนี่เนาะ โอ้โห คันให้ถ่ายมื้อใดแล้วเหงานอนมื้อนั้น
อยากไปหาแม่ติง
ว่าสิไปหาเฮ็ดหยังแม่ติงป่องงิ้วอยู่
ฮะ
ไปกูก็ฮ้อนคือเอาแล้วบ่ได้มีพัดลม โป่งมาบ้าน
เดี๋ยวจะไล่ตากล้องออกนอกบ้านแล้วไป ไปไว้ไปอยู่กกม่วงคนไว้
อยู่กับบ่มีประโยชน์
กินอยู่ข้าวมากินได้ไหมนี่ ขนมโคกกินไหม
เคยกินแล้วมันเสีย
กินยังจะแซ่บ กินมะกอกบ่
เออหมดแล้ว
กินมะกอกติ พี่น้องจ๋ากำลังอัน แต่ว่าอันแถวเดินเท่านั้นมันใหญ่แล้วบ่
ใหญ่อยู่กับบ่ทันใหญ่
แต่ว่าอันแถวหน้าก็เริ่มควายใหญ่อะไรยังบ่เคยขุดเบิ่งจักเทื่ออยู่ อันนี้จะเป็นจิปโป้มพี่น้องหรือว่าจิล่อบ้านเฮาเนาะแต่ว่าโตมันสิใหญ่กว่า จิ้งหรีดพุ่นน่ะตัวใหญ่ๆนี่เห็นบ่ มันเริ่มสิออกปีกแล้วเขาว่าเดือนประมาณเดือนหน้านี่ก็สิออกปีกแล้วนี่
ออกแล้วทรงตกกล้านะ
ปีนี้ถือว่าโอเคอุดมสมบูรณ์ ฝนนั่นตกแต่หัวปีเนาะมันหญ้ามันเกิดเพราะว่าอันนี้นะมันกินหญ้าเป็นอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันมีหญ้าเกิดมันก็สิตัวใหญ่ไว ฝนตกแต่หัวปีเนาะ อันนี้นะ60ตัว
60 บาท
60 บาท30ตัว30 บาทสรุปตัวละบาท
ตัวละบาท
อันนี้ก็จะเป็นกระปูนาเพราะว่าไปสอนมาพี่น้อง
เดี๋ยวสิหนึ่งเฮ็ดแก้วสามรส
อันนี้จะเป็นหอยขมแต่หอยหน่วยใหญ่ใหญ่แล้ว อันนี้บ่มีซื้อมา หอยขมตัวหน่วยใหญ่เป็นตาสอนว่าสิมาออม
เนาะออมเนาะ
ซื้อบวบมานำ
ออมนะแซ่บเด้ ใส่หมกบวบใส่ผักกะพู
เขาขายเป็นถ้วยถ้วยละ20 บาท ซื้อมาสองถ้วยก็ถือว่าโอเค
ถูก แสดงว่าถูกอยู่เนาะ
อืม
อันนี้นะถูกอยู่
20 บาทก็สามารถแกงอิ่มได้
แม่น
สามสี่คนอันนี้ซื้อมาสองถ้วย
ว่าบ่หมด
40 บาท
กินบ่หมด
อันนี้ฮวกอีหยัง ไปสอนอยู่ไส
สอนอยู่ลุมอันนี้โอ้ตัวนี้ยันเชียร์ซื่อๆอยู่ฮวกเขียดน้อยเด้พี่น้องฮวกเขียดคาคำ
อันนี้ความจริงเขาเจ้ากินเด้พี่น้องแต่ว่ามันตัวน้อยเลยมันก็ใส่ยากเนาะ
กิน ใส่ยากนี่
หลายคนก็เอิ้นว่าฮวกแก้วเพราะมันตัวใสๆหรือว่า
แม่น
ฮวกเขียดคาคำนั่นเอง
เราต้องต้มน้ำลวกอันนี้
เขาบอกว่าต้มน้ำร้อนแล้วบีบออกเนาะ
อืม แม่นมันจั่งสิอั่นได้คันเราใส่นี่โอ้ยบ่ไหว
อืม ใส่มันใส่บ่ได้แล้วกินทั้งขี้ดินมันก็บ่คือ
อืม <laughs>
อันนี้เลือกเอาแต่ฮวกกบบ่
ฮวกกบ
เวลาเขาเจ้าไปสอนใช่ไหมอ่ะ เขาเจ้าสิใส่มานะ
แม่นอย่ามันเน่า
สอนขึ้นมาแล้วใส่เอา
อย่ามันเน่า ใส่มาเลย อันนี้บัดบ่ได้ใส่แล้วมันอยากเน่า เพราะว่าพอแต่ขึ้นวิทย์น้ำแล้วมันตาย มันติงกัน
อย่างเอี้ยงกับกล้วยกับปลา
อันละมุดเอาไปใช้
กับกล้วยกับปลา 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 อย่าเว้าอย่าปากอยู่ซื่อๆยามมื้อเช้าพี่น้องรำคาญมัน ประมาณช่วงตี 5กว่าหรือ6 โมงอ่ะ มันสิฮ้องแบบภาษาคนก็สิแบบฮ้องแบบสะลิสะไลอ่ะนะ
นะ อ่ะ
แบบอารมณ์เสียแล้วก็ฮ้องแก๊กแก๊ก
นี่ตัวนี้เดียว
แม่งอะไรแม่งทำแม่ง ว้าไม่ชอบนะ หล่อแท้
ตัวนี้นะมันเสียเอาไปบีบอยู่นอกไว้ในเตียงนั่น
เอาไปเอาไป
ใส่หัวแล้วก็สิใส่ซีล้อพี่น้องจ๋า จะใส่จีหล่อคั่ว อุ๊ยอันเฮ็ดออกอีหลีไปปักซอง เฮ็ดพวกเฮ็ดโคกเฮ็ดสากเฮ็ดนั่นแหละนะมองออก
คือเห็นอะไรก็ออก คือใช้เม็ดรวมเนาะ
เฮ็ดรวมออกเบิดเฮ็ดดักงัวเฮ็ดอิหยังน่ะ
เขาขายแบบใดอันนั้น แต่เฮ็ดอันนี้มันบ่พอซื้อ กินมันก็บ่แล้ว
ตอนแรกเราว่าสิไปหาเห็ดพี่น้องมื้ออื่นพอดีว่าสิไปใส่บาตรก็คือสิบ่ได้ไปหาเห็ด กว่าสิใส่บาตรแล้วมันก็สวยสายแล้วก็
9 โมง 10 โมง
บ่อยากไปแล้ว
ไปก็คันว่าก็เข้าไปเอาหมดแล้ว เฮ็ดก็ได้
เห็ดอยู่ห้วยออกเนาะ เห็ดอันนี้มันสิมักออกในห้วย ตามป่ายาง
มันชุ่มชื้น
เห็ดโคกเห็ดสา
เฮ็ดนางัวเฮ็ด
เห็ดนางัวเห็ดนาแหล่นามองนะ
แม่น เอามานึ่งจ้ำแจ่วอุ้ย
แต่ว่าแถวโคกน่ะมันแห้งแล้วมัน
มันแห้งแล้วฝนบ่มาหึงเลย
เห็ดบ่ค่อยออกแล้ว ถ้าตกอีกมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเห็ดน่ะซ้ำสิออกบัดนี้
เฮ็ด เฮ็ดปวกก็สิออกแล้วบัดนี้ อันนี้เฮ็ดปวกถือว่ายังบ่ออกเนาะยังบ่มีไผได้เฮ็ดละโงกน่ะแม่นอยู่ออก มันตกมาบัดนี้โอ้ย บ่ว่าแต่เฮ็ดออกแล้วกล้าก็สิพากันเอาแล้วบัดนี้
ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิตกกล้าหลังสงกรานต์
แม่น
ถ้าลงหลังสงกรานต์ไปแล้วถ้าฝนตกเขาเจ้าสิมัก
ตกบ่ได้กำลังสงกรานต์
ปีที่แล้วบรรณบ่อเขาตกก่อนสงกรานต์นี่
เนาะปีนี้เขาคือบ่เฮ็ดเนาะมันบ่มีผลเลยเนาะ
บ่ฝนมันตกแต่เดือนก่อนพุ่นแล้วมันก็บ่ได้ตกมันตกช่วงเขาก็
ช่วงนี้เขาก็เอาแล้วนี่ ปีแล้วนี่เข้าป้อเลย ปีนี้โอ้ยเว้าแล้วก็อย่าเว้าพี่น้องเอ้ยมัน น้ำมันแพงปุ๋ยแพงโอ้ยเฮ็ดนาก็ได้
เว้าตรงๆคือบ่เป็นตาเฮ็ดเลยเฮ็ดนาเป็น
เออเว้า เว้าตรงๆเลยเออ
มันต้นทุนหลายแต่ว่าราคาข้าวยังส่ำเก่าอยู่
ราคาข้าวนั้นส่ำเก่าเผลอๆน่ะลดลง
บ่ขึ้นบ่อิหยัง
แต่ว่า ราคา
ราคาสินค้าทุกอย่างขึ้นหมด
สินค้าบัดขึ้นหมด
เนาะ
ยกเว้นข้าว
พอน้ำมันแพงปึ๊บทุกอย่างขึ้นหมด ค่าปุ๋ยค่าขึ้นหมด
ขึ้นหมดทุกอย่าง
สินค้าทั่วไปก็ขึ้นหมด
มีแต่ข้าวอย่างเดียวที่บ่เคยขึ้นนำหมู่
แม่น
กายนาโอ้โห ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยขึ้นทุกอย่างเลยของนี่
คันเว้าแล้วพี่น้องซื้อกินน่ะดีกว่าเฮ็ดนาอีกเนาะ
แม่นบ่เมื่อยบัดบ่เสียหลาย
คนที่เฮ็ดนาก็บางทีแบบก็เฮ็ดตามหมู่แหละหมู่พาเฮ็ดก็เฮ็ด
คันบ่เฮ็ดเขาสิว่าขี้คร้าน
เออ
ถิ่มนาแต่ความจริงนะ
แท้จริงนะซื้อกินน่ะมันดีกว่าเด้
มันดีกว่าหมดก็หมดน้อยแถม
ตันหนึ่งน่ะแค่บ่กี่พันเองเนาะ
คันโลละ7 บาทก็ตันหนึ่งก็7,000มันสิแพงหยังเนาะ
เวลาข้าวใหม่แห้งก็ถูก
ข้าวออกมาใส่อันตลาดหลายแฮ่งถูก
มันข้าวมันหลายช่วงนี้ผัดอัน ข้าวนาปังเขาเจ้าเด้เกี่ยวแล้ว
แม่น ในบ้านห้วยปังนี่บ่
ราคาข้าวมันลงอีกเด้อบาดนี้
ในห้วยปังนี่เขาก็เฮ็ดบ่
พอข้าวนาปังออกพอ ข้าวลงอีก
ลุบนะบ่เฮ็ดนะบ่มีได้นะว่าง่ายจ้ะทางที่ดีนะบ่เฮ็ด ซื้อกินก็บ่หมดพอเท่าใดซ้ำ3-4 คนนี่
เพราะว่าลงทุนน่ะมันหลายกว่าเฮาขายข้าวเนาะ
แม่น ลงทุนมันหลายกว่า
ลงทุนค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน บัดนี้ค่าจ้าง
ทุกอย่าง
บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วแล้วแล้วเด้อบัดนี้ต้องดูแลอีก บางเทื่อหญ้าเกิดขึ้นเต็มก็บ่ได้ข้าวอีก
ลกก็บ่ไหว
รกหญ้ารกก็บ่ไหวดอกถ้ามันหลายอีหลี
มันหลายเกินจ้ะ
เจอฝนบ่ดีอีกหนักไปอีก
ข้าวติดภาคติดเพิก
บางทีเฮ็ดนาก็ต้องสูบน้ำดำอีก
ตื่นมาแต่ดึกๆ
น้ำตกกาอีกใส่น้ำมันอีก กว่าสิเต็มมัน
น้ำมันกับปุ๋ยเป็นหลักเนาะเฮ็ดนานี่เนาะ
แม่น
น้ำมันกับปุ๋ยนี่เป็นหลักเลยมีแต่แนวแพงๆปุ๋ยก็สอบละพันปลายพันปลายเอ้ย แค่ปุ๋ยน่ะก็เป็นหมื่นแล้ว เนาะอีเนาะ
แม่น
น่าจะเอาเวงกระเต็กกว่าอีกพู้นแหละ ของหลายธง โอ้โห แค่ปุ๋ยกับหมื่นสองหมื่นเลยน้ำมันอีก เป็นหมื่นสองหมื่นค่าจ้างอีกเป็นหมื่นสองหมื่นรวมแล้วนะ50,000นะบ่อยู่เฮ็ดนะ
ใช้ทุนหลาย
เออมาถ้าซื้อข้าวติสมมุตินั่นน่ะ50,000น่ะได้อยู่ประมาณ6-7โตน6-7ตัน กินบ่หมด
แต่ลำพังกินนี่ก็คือเฮ็ดนานี่ก็บ่ได้กินเบิดดอกพี่น้องเฮ็ดปีนี้กุ้มฮอดปีหน้าแต่ว่ามันก็
แม่น แต่มันหยุดบ่ได้
ถึงเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะเขาเจ้าพาเฮ็ดก็เฮ็ด
ความจริงแล้วมันกุ้มได้2 ปี
อันที่กินบ่เบิดก็ขาย
เดี๋ยวคันว่าขายหาทุนบ่ก็บ่ได้ดอก
การที่เฮ็ดนาแล้วขายนี่ก็เป็นการหมุนเวียน เฮ็ดนามาได้ก็พอสิลงนาก็ขายข้าวซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน วนเวียนไปวนเวียนมาแต่มันถามว่ากำไรอ่ะ แนมหาบ่เห็น
แม่นทุนก็โอ้ยยาก
ถ้าราคาข้าวแพงมันก็โอเคอยู่เนาะ
พอเฮ็ดเนาะคันแม่นว่าราคาสมมุติว่า15บาทนี่เนาะ หรือสิโอ้ย
ราคาข้าวเนี่ย บ่เป็นราคา แต่ว่าขายง่ายเลยพี่น้องขายยามใดก็มีคนซื้อ บ่ได้คืออั่น <laughs> ขายอย่างอื่น
แม่น
เนาะ ขายตอนไหนก็มีคนซื้อแต่ว่าบ่เป็นราคา
แต่ว่าบ่เคยว่าบ่ซื้อเนาะซื้อตลอด แต่เขาเจ้าลูกชี้ใหญ่บ่เขาเจ้าซื้อไปตุนไว้ว่ามันแพงเขาเจ้าขายเขาไปแปรรูปเฮ็ดข้าวสารมันบัดแพงเนาะกระสอบละ 1,500 แพง
บัดถ้าซื้อกินบัดแพงเลยบัดนี้ซื้อข้าวสารน่ะ
กระสอบละ 1,000 เออ 1,500
กระสอบละ 1,500 ว่าราคาบ่ได้ลดบ่ได้ตก บัดเฮาขายข้าวเปลือกพอราคามันลดลงลดลง บ่มีขึ้น
เขาเลยมีแต่ได้กับได้
แต่การที่เฮาเป็นผู้ผลิตเนี่ยบ่ได้ แต่คนที่ได้น่ะคือ
พวก
เขาผู้รับซื้อ
ผู้รับซื้อ
ปลูกผักปลูกหยังคือกัน เฮาปลูกแทบเป็นแทบตาย ทั้งครัวทั้งใส่ปุ๋ยใส่หยังดูแลกว่าสิได้มาได้กำไรแค่บ่กี่บาท กะเวลาขายก็มันบ่ได้ตั้งราคาขายเองได้ ท้องตลาดเขาตั้งให้ กิโลละ10 บาท20 บาทก็ขาย
บ่ขายผัดเอาไว้ผัดกินบ่หมด
เอาไว้ครับ กินบ่หมด แต่คนที่ได้ราคาน่ะพุ่น
พ่อค้าคนกลาง
พ่อค้า เขาเจ้าซื้อไปขายต่อ บ่ได้ลงทุนหยังมากมาย แค่ซื้อขายต่อก็
ได้กำไรเน้นๆบ่เมื่อย
ได้แล้วเนาะ แล้วก็บ่เมื่อยพร้อม อันเฮาผู้เฮ็ดนี่มันเมื่อย มันและคนชาวไร่ชาวสวนน่ะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้
เพราะว่ามัน
มันก็จำเป็นต้องได้เฮ็ด
เพราะว่าคันเราอยากไปซื้อขายแบบเขาแบบบ่มีทุน
เฮาบ่มีทุนบ่มีเงินทุนเนาะ
บ่มีเงินทุน
คันมีเงินหลายบ่มีไผสิมาจมปักตรงนี้ดอก เขาก็ไปลงทุนแบบธุรกิจใหญ่ๆได้กำไรหลายๆจั่งซี้นะเนาะ มันก็สิดีกว่าเฮาอยู่ แต่เฮาเองทุนก็บ่มีก็อาศัยแรงเป็นหลัก พี่น้องจ๋ามาวันนี้บอมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องมินนี่เด้อพี่น้อง
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
เนาะช่วงนี้ก็ เจ้าของช่องเพิ่นก็ยัง
จักอยากว่างเลย
ยากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะบางมื้อก็ลงแน่บ่ลงแน่ <laughs> เพราะบ่มีคนถ่ายเพราะว่า
แนวถ่ายก็อึดเนาะ
ต่างคนต่างยากพี่น้องแล้วก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
จัก สิไปถ่ายหยังก็ปานนั้น
ก็ฝากเป็นกำลังใจซอยเชียร์ซอยดันนะน้องมินนี่ซอยเบิงซอยส้มคือเก่าแหละพี่น้อง ไปแล้วสบายด
สบายดี
ี